สายเหนียวที่ชอบความเรียบ smooth ดูดีแบบคลาสสิกก็ต้องเป็นดอกตะกรุดในสไตล์แบบเรียบเกลี้ยงเงาเท่านั้นเลยค่ะ การลักษณะที่เป็นแบบเรียบเกลี้ยงเงาจะต้องใช้ความหนาของดอกตะกรุดระดับหนึ่งเพื่อทำการขัดตัวเรือนไม่ให้เกิดรอยตามดโดยเฉพาะอย่างยิ่งดอกตะกรุดที่เป็นงานขึ้นมือใหม่ก็จะมีความหนามากเป็นพิเศษ เอกลักษณ์ของทางร้านนะคะ ก็คือการเบิลฐานถึง2 layer เสริมห่วงนะคะ และหูให้มีความหนามากขึ้น ตัวเรือนสีทองเข้มสุกกับดอกตะกรุดที่เป็นทองขึ้นด้วย 90% เต็ม ความยาวหน้ากว้างของดอกตะกรุดนะคะ จะมีความยาวระดับหนึ่งโดยประมาณ2เซนถึง 2.5 เซนค่ะ นี้อยู่ที่ความหนาของดอกตะกรุดในชิ้นนั้นๆ ในกรณีที่ใครนะคะ อยากจะลดความยาวของดอกตะกรุดเราสามารถนำปลอกตะกรุดนะคะ ที่เป็นเนื้อทองเนี่ยให้กินหรือว่าจมลงไปในตัวเนื้ออะคริลิก ใครที่อยากจะยืดความยาวก็อาจจะเสริมด้วยอะคริลิกหรือว่าโฟมค่ะ ลูกค้าท่านนี้เลี่ยมพร้อมกันถึง 2 รายการนะคะดอกตะกรุดชิ้นนี้นะคะ ราคาเลี่ยมอยู่ที่หมื่นบวกบวกที่ขนาดของดอกตะกรุดของแต่ละท่านนะคะ โดยเลือกใช้เปอร์เซ็นต์ทอง 90% เต็มส่งให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทอง และใบรับประกันร้านค่ะข้อควรรู้สำหรับตะกรุดนะคะ ตะกรุดเนี่ยมีหลายชนิดมากๆ หากใครที่อยากจะบูชานะคะ อย่างน้อยต้องรู้ว่า ถ้าควรอยากจะช่วยในเรื่องของความเมตตามหานิยมเนี่ยควรจะห้อยตะกรุดพกพาที่อยู่เหนือระดับเอวขึ้นไป ส่วนใหญ่นั้นก็คือห้อยที่คอนั่นแหละค่ะ ในสมัยโบราณเขาก็จะนำตะกรุดนะคะ ห้อยไว้ตรงเอวค่ะ ช่วยในเรื่องของคงกระพันชาตรีเวลาออกรบออกศึก เครื่องรางอื่นๆ เช่นรูปสัตว์หรือเบี้ยแก้เนี่ยก็นิยมแขวนไว้ที่ห้อยคอก็ได้ หรือตามที่เหมาะสมแต่ไม่ควรนำไว้บริเวณที่ต่ำหรือระดับเท้าไม่ดีค่ะ อะไรก็ดีศึกษาก่อนบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลและนำความมั่งมีมั่งคั่ง และเมตตาให้กับตัวเองนะคะ